สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีการดูทิศทางของแดดนะครับ ว่าถ้าเราจะวางบ้านแล้วอยากได้แดดแบบไหนหรือวางพื้นที่สวนหรือปลูกต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะรู้ทิศทางของแดดตลอดปีตลอดไปเนี่ยนะครับ เราต้องทำยังไงนะครับ มันมีเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ชื่อนี่นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยคือ suncal แล้วก็ c เนี่ย net เนี่ย ให้เข้าไปตามเว็บนี้นะครับ สมมุตินะ เราปุ๊บเข้าไปตามเว็บนี้แล้วนะครับ อ่า นะปุ๊บ อ่า อ่ะ โหลดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เวลามันขึ้นมา มันจะขึ้นมาลักษณะแบบนี้แหละ แล้วคุณก็ไปหาตัวตำแหน่งที่ตั้งของพื้นที่ แล้วเราก็มาจิ้มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม มูฟตัวนี้นิดนึง อ่า มูฟตำแหน่งที่ตัวเนี้ยมันหยิบได้นะ ตรงให้เป็นตัวชี้เนี่ย มาจุดตรงดำๆตรงนี้ แล้วก็ move เคลื่อนไปหาตัวพื้นที่ของคุณเองนะครับ สมมุติว่าผมย้ายมาตรงนี้นะครับ นี่คือพื้นที่ที่ผมอยากจะวางตัวตัวบ้านเนาะ หรือตัวอาคาร หรือตัวต้นไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมวางแบบนี้นะครับ จำลองต่อนะครับ ผมก็จะเอาตัวบ้านเนี่ย ผมทำต่อใน Word นะครับ เอารูป เดี๋ยวซูมออก ก็ไปแคปหน้าจอ แล้วก็เอารูปมาวาง แล้วก็มาซ้อนด้วยรูป top view หรือรูปด้านบนของบ้านเนี่ย เอามาวางซ้อน อ่า แบบนี้ ทีนี้ลักษณะนะครับของแดดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกลับไปแป๊บหนึ่ง ลักษณะของแดดเนี่ย สมมุติว่าวันนี้คือปัจจุบันคือ สิบห้า เนี่ย เส้นสีส้ม อ่า สีเหลืองเข้มเนี่ย ตรงนี้นะครับ คือลักษณะแดดของวันนี้ มันจะวิ่งตามลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้น แล้วก็ตกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนช่วงเดือนไปเดือนหน้านะครับ เป็นยังไง เอาวันที่ สิบห้า เหมือนกันเดือนหน้า เห็นไหมครับ เส้นมันจะเริ่มขยับไป ถ้าบ้านเราอยู่ตรงนี้นะครับ แดดมันก็จะมีโอกาสส่องด้านหน้านะครับ แดดมันก็จะวิ่งทางด้านนี้ แสดงว่า สิบห้า มิถุนาเนี่ย ช่วง สิบห้า มิถุนาเนี่ยคือช่วงกลางของขีดเส้นตรงนี้แล้วนะครับ มันขึ้นมาสุดละ ถ้าเดือนถัดไปมันจะเริ่มย้อนกลับมาละ เห็นไหมครับ เส้นสีเหลืองเข้มมันจะกลับมา สิงหา อ่า กันยา ลองเข้าหน้าฝนดูนะครับ เข้า เข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวปุ๊บ อ่า มาตรงนี้แล้วนะครับ เห็นไหม ช่วงตุลาวิ่งมานี่ ถ้าบ้านของเราอยู่ตรงนี้นะครับ หันหน้าไปทางด้านบนคือทิศเหนือนะ แดดมันก็จะส่องด้านหลังบ้านเราตลอด นะครับ ในช่วงปลายฝนนะครับ ตรงนี้เนี่ย การวาง ตัวหน้าบ้านเนี่ย ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปวางอยู่ตรงยังไงนะ ยัง ผมยังจะไม่เอาตัวหลักการตัวนั้นไปนะครับ แต่เอาเว็บมาให้ดู แล้วก็วิธีการวางให้ดู เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเส้นตรงนี้นะครับ แถบตรงเนี้ยสีเหลืองที่เป็นแถบทั้งหมดเนี่ย มันคือพระอาทิตย์ที่มันจะวิ่งทั้งทั้งปีอ่ะ วิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปัจจุบัน มาคลิกตรงนี้คือกลับมาปัจจุบันนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะมาลองวางนะครับ ผมก็เอาตัวอาคารนะ จำลองสมมุติว่าที่มีจั่ว ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ ผมก็จะมาวาง ผมอยากได้ทิศแบบไหนผมก็วาง อ่า อยากได้ตอนเช้ามีแดดสองด้านนี้ ตอน ตอนเช้าด้านหลังก็ จะเป็น ร่มนะครับ พอบ่ายมาด้านหน้าก็จะโดน เงาหลังคาเราบัง เราก็จะอยู่ทำอะไรอยู่ด้าน ด้านนี้ได้นะครับ แบบนี้ตอนบ่าย เราอาจจะวาง ร่มไม้มา ต้นไม้สูงมาไว้ด้านนี้เพื่อบังแดดตอนบ่ายก็ได้นะครับ หรือด้านหลังเราก็ถ้ามีต้นไม้หรืออะไรก็จะดีแบบนี้นะครับ เราก็หมุนวางแล้วก็จินตนาการดูนะครับ ว่าเอออันนี้คือช่วง ช่วงหน้าร้อนนะ ก็อยู่โซนนี้นะครับ ส่วนช่วงหน้าหนาวก็อยู่ด้านหลัง เราอยากจะให้เงามันเป็นแบบไหน เราก็ คิดเอาโดยเอาตัวบ้านน่ะที่เอามาวางเนี่ยให้อยู่ตรง ตำแหน่งตรงที่จุดที่เป็นบ้านในแผนที่จริงๆนะ ตำแหน่งกลางพอดี มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า นี่เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการดูแดด ที่มันจะส่อง มันจะไปทิศทางไหนนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ครับ